สวัสดีครับ วันนี้ช่องปลาย เก้าสิบ จะมาเล่าเหตุการณ์ตอนแผ่นดินไหวนะครับ ที่ความแรงอยู่ที่ แปดจุดสอง ริกเตอร์ จากประเทศพม่านะครับ ส่งผลกระทบมาที่ที่ทำงานผมนะครับ อยู่ที่บางขุนเทียนชายทะเลนะครับ กรุงเทพมหานคร ตอนนี้คนไข้กำลังทยอยวิ่งออกมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ตัวผมเนี่ยพอออกมาจากตึกได้ ผมสังเกตเห็นว่าทีมของผม สี่ คนที่อยู่หน้างานเนี่ยไม่ออกไปที่จุดรวมพลนะครับ ผมเลยเดินเข้ามาตามว่าเขาอยู่ที่ห้องประชาสัมพันธ์ไหมนะครับ ทีมผมคือทีมประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลที่นี่นะครับ ก็ผมกลัวว่าเขาจะแอบอยู่ใต้โต๊ะ หรือว่าจะไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ออกไปที่จุดรวมพล ซึ่งตอนนี้ทุกคนน่ะทยอยออกกันไปหมดแล้ว แต่ปรากฏว่าทีมผมเนี่ยออกกันไปหมดแล้วครับ แล้วบังเอิญตอนที่ผมจะกลับไปที่จุดรวมพล ผมบังเอิญเห็นครับเนี่ยทางขวามือเป็นคุณแม่นะครับ คนหนึ่งมีอายุแล้ว แล้วก็อุ้มลูกที่เป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเนี่ยครับ พร้อมกับลากเสาน้ำเกลือมาด้วยหนึ่งเสา ผมก็เลยรีบไปอุ้มช่วยคุณแม่เขานะครับ อุ้มน้องแล้วก็พาออกไปนอกอาคารนะครับ ตอนนั้นเหตุการณ์ชุลมุนมาก ทำอะไรไม่ถูกเลยกลัวก็กลัว แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือนะครับ เท่าที่แรงกำลังเราจะทำได้นะครับเนี่ยครับ พอออกมาทางหน้าโรงพยาบาลปุ๊บ ผมก็พาไปหาผู้บริหารนะครับ เพื่อสอบถามหาสถานที่หรือว่าข้อมูลว่าจะไปทางไหนดี จะเอาคนไข้ไปทางไหนดีอะไรแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ก็ทางผู้บริหารก็ให้เอาเตียง เอารถเข็นนะครับ มาให้คนไข้นอน แล้วก็เดี๋ยวก็จะพาคนไข้เนี่ยไปนั่งด้านนอกที่ไม่ได้อยู่ชายคาอาคารของโรงพยาบาลเพื่อไม่ให้เสี่ยงกับสิ่งของที่จะร่วงที่จะตกลงมาได้ครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอครั้งแรกทุกคนจริงๆนะครับในยุคผม ซึ่งผมอายุ สี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็ครั้งแรกเลยครับที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็ตรงส่วนนี้จะเป็นในช่วงที่ผมไปช่วยเข็นเตียงคนไข้นะครับ ลงจากชั้นสองและชั้นสามของที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยครับ ก็คนละไม้คนละมือ บุคลากรทางการแพทย์ ทุกคนก็วิ่งช่วยกันครับ ตอนนั้นถามว่ากลัวไหม กลัวครับ แต่ถ้าเกิดว่าพวกเราไม่เข้าไปช่วยคนไข้ คนไข้บางคนเนี่ยเขาเดินไม่ได้ บางคนเป็นเด็ก บางคนเป็นผู้สูงอายุ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ